ขาย ทุกคนไปบอกได้เลย หนูก็ไม่สบายใจถ้าสมมติว่าทำงานไม่เต็มที่อ่ะเราเองก็ไม่สบายใจอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่อยากทิ้งลูกค้าใด ๆอยู่แล้ว โอเคไหม
ขึ้นใหม่ค่ะ
เขาไลฟ์อยู่ทุกคนไปบอกเลยนะ หรือไม่ก็ทุกคนไปบอกเอ่อหมายถึงว่าทุกคนไปช่วยกดสินค้าเขาก็ได้ บอกหรือยังคะ ทักไปบอกก็ได้บีป้าน้อย
มี เบอร์ไหนอะเบอร์
มีมีบ้านเขียวมา
มีมีมี
เจลลี่อ่ะบอกว่าเดี๋ยวพี่เจนนี่ขึ้นให้ใหม่
โทรเลยโทรเลย
เมื่อกี้รับงานได้
เราสื่อสารกันผิดนิดนึง
ตรงนี้ไงมา
อืมก็ก็ตอนแรกทุกคนได้ยินไหมที่เจนนี่บอกบูมว่า
ใช่
บูมอย่าเพิ่งจับเวลานะเดี๋ยวบูมมาน่ะคือเจนนี่ตั้งใจจะกลับมาขายให้
เออ
แล้วก็ให้ airtime โชว์สินค้าอยู่กับบูมไปก่อน แล้วเจนนี่จะไปเปลี่ยนชุด
แต่บูมก็เจนไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยไงไม่ได้ลุกเข้าห้องน้ำเลยก็ไม่รู้จะนานหรือเปล่าไง
อืม
เอออันนี้ก็อันนี้ก็บูมก็ผิดแหละบูมก็ผิดเออ
เออ ไม่แต่ก็ใจมึงว่ามึงก็อยากช่วยขายอยากช่วย run สินค้า แต่ว่าเราต้องเข้าใจตรงกันว่า ลูกค้าเขาอยากให้เราถือทุกคนเนาะ
ได้ค่ะได้เลย
เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยไม่มีใครผิดเจตนาทุกคนคือ
โทรเลยจ้ะ
ดีหมดแล้ว
โทรเลยโทรเลย
เช็คแป๊บ
เพราะบูมคุยกับแกน่ารักมากคุยกับแกดีมาก
อันนี้เนาะ
แต่อาจจะต้องขอราคาลงอีกนิดนึงด้วย
ใช่จ้ะ
เพราะว่า
อันนี้โทรเลย
โทรเลยจ้ะมาเดี๋ยวบูมคุยเอง
โทรเลยเพราะว่าราคาอาจจะ ตึงนิดนึง ไม่บูมก็ไม่ผิดเจตนาบูมคือ ปิดลำโพงได้ไหมอ่ะ
ปิดไม่ได้ครับพี่
บอกแกว่าแบบ
เปิดกล้องทำไมล่ะ
อ๋อ
โทรเลยโทรเดี๋ยว
เขาไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ถ้าล่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ตัวเองไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ใหม่พอดีพี่สื่อสารกับบูมผิดนิดนึง
โอ้ย
คือพี่อ่ะบอกบูมแล้วว่าไม่ต้องจับเวลาเดี๋ยวพี่กลับมา ตัวเองได้ยินเปล่า แต่แต่ว่าบูมอ่ะก็
ได้ยินค่ะแต่ว่าไม่ได้ตำไม่ได้ตำหนิอะไรนะคะแค่แบบ
ไม่ไม่พี่พี่ก็ไม่สบายใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวถ้าพี่ขึ้นให้ใหม่อาจจะต้องลงราคาให้พี่อีกได้ไหมเดี๋ยวเรานัดกันประมาณเที่ยงคืนได้เปล่า
แค่ท้ออะ เที่ยงคืนนี้ใช่ไหมคะ
หรือว่าให้พี่ขายให้ก็ได้ แต่ว่าพี่ขอราคาอีกนิดนึงเพราะว่าด้วยด้วยราคาอาจจะตึงนิดเดียว แต่เอาที่ไหวนะ
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวลองดูราคาให้ค่ะ
ได้แต่ว่าคือพี่บูมเขาก็อยากช่วยขายก่อนนึกออกปะเขาก็แบบอยาก
ค่ะค่ะคือไม่ใช่ผิดพี่บูมไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะหนูไม่ได้ว่าอะไรพี่บูมคือหนูเห็นว่าพี่บูมก็พยายามช่วยพยายามช่วยแบบ
ใช่ อืม
ขอบคุณคุณบูมมากๆทั้งทั้งที่
แต่ว่ายอดแต่ว่ายอดขายมันไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
แบรนด์ตัวแบบแบรนด์ไม่ได้แบบ ได้สามสิบอะ
ได้สามสิบบ้านอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะต้องแก้ไขวางแผนกันเรื่องราคาด้วย เพราะว่าอาจจะตึงนิดนึงค่ะ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้ตำหนิอะไรคุณบูมเลยนะคะ
ได้ค่ะไม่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 เลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เรื่องนี้อ่ะมันไม่มีคนผิด อ่าเราเราคุยกันสามกรณีพี่เจนเนี่ยก็ไม่สบายใจอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ได้ช่วยขายถูกไหมสองคือพี่บูมเนี่ยเขาก็อยากทำงานให้มันแบบว่ารันและก็ดีที่สุดเพราะว่าเรามีหลายแบรนด์รออยู่ถูกไหมคะ แล้วเราในฐานะเจ้าของแบรนด์เราก็อยากขายดีอยู่แล้วเพราะเราก็รอคิวมาตั้งนานแล้วก็เราก็ตั้งจ่ายมาตั้งห้าหมื่นถูกปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว reset ใหม่กันขอราคาใหม่แล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่กันประมาณเที่ยงคืนนะหรือถ้าเที่ยงคืนไม่สะดวกพรุ่งนี้ช่วงบ่ายได้ไหม
อืม
อ่า ได้หมดเลยค่ะ
ได้แต่ว่าเรื่องราคาตัวเองไหวไหมอ่ะ
เดี๋ยวรีบรีบประรีบประชุมทีมให้เลยค่ะ
ได้พี่ฝากหน่อยนะหรือถ้าเกิดว่าราคาได้ยังไงไหวยังไงเดี๋ยวพี่เจนลองดูคูปอง TikTok ให้ค่ะ
พอจะ guideline ที่แบบอยากได้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้หนูขายโปรเท่าไหร่นะ
สองเก้าเก้าจากจากห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ก็คือขวดหนึ่งหรือสองขวดคะ
ขวดขวดหนึ่งค่ะ
เอาจริงโอเคคือตอนเนี้ยเราเราเข้าใจได้เรื่องสารสกัดแต่ว่าตัวเซรั่มอะของเราอะมันส่วนใหญ่ที่ลูกค้าขายคือเขาไม่เกินสองร้อยกันแต่ต้องเอาที่ไหวนะเพราะพี่ไม่อยากให้เราขาดทุนถ้าสมมติเราลงราคาไม่ไหวงั้นเราก็มาดูเรื่องสารสกัดกันอีกทีว่าเราจะพูดประมาณไหนโอเคไหมคะ
สิบค่ะ
ได้ค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เจนถ่ายรายการอะไรเสร็จเดี๋ยวคืนนี้เราขึ้นกันนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอโทษดีนะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ เขาได้สามสิบบ้าน
โอ้โหแต่บุมก็เห็นยอดแบบขึ้นขึ้นไงผมก็พยายามดัน
อืมเอาไปละไปละเรื่องนี้ไม่มีใครผิดหรอกแต่ว่า
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นใหม่ได้ทุกอย่างแก้ไขได้เจนนี่บอกแล้วว่าการมาจ้างพวกเราต้องสบายใจที่สุด
จ้ะ
คลิปนี้นะคะเจนนี่ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่านะคะที่มีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนะ คุณเจนนี่ได้เข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบเชียร์สินค้าเองนะคะแล้วก็ลงไลฟ์ไปแบบลูกค้าได้ยอดน้อยนะคะก็ปรับความเข้าใจกันแล้วจ้า